สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบุญศรีแอมโกรนะครับ วันนี้เรามาตามแปลง นาข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้อยู่กับพ่อศรีไลนะครับ ผมสวัสดีครับพ่อครับผม
ครับผมครับผม
ครับ หรือเรียกชื่อเล่นก็ได้เนาะพ่อยกเนาะครับผมอ่าพ่อยกนะครับพ่อยกทำข้าวญี่ปุ่นกี่ไร่ครับทั้งหมด
แม่นแล้ว สิบห้าอะไรครับ
สิบห้าไร่แต่ปีนี้ใช้ผลิตภัณฑ์แอมโกรของเรา
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับพ่อวันนี้ออกมา
ดีใจตัวมันออกมาอีดีใจตัวคนไหนก็มาหันมาเอาอย่างมาปุ๋ยมาใส่ผมก็ว่าเนี่ยเอ็นโกเนี่ยของปเลี้ยงจะมาฮือใจอีกอะสองเขาสองเขาปุกเนาะ
ครับ ครับ
ผมก็พูดไปสองเตี้ยเอกอะ
อืม
ว่าหันว่าเขางวงมันเลี่ยนกันดีมันออกกันพ้องกันดีก็
ใช่ครับ
ก็มาใกล้ตังอีกอะ
มันเสมอกันเนาะ
เสมอครับ
เสมอกันแล้วทุกปีอย่างนี้ไหมครับ
ครับ อย่างนี้ครับ
ทุกปีไม่ไม่เป็นแบบนี้นะ
อย่างนี้ครับ
ตอนนี้โอ้ตอนนี้ก็เริ่มออกรวงใหญ่แล้วครับผมครับพี่น้องครับดูตรงนี้เลยครับผมนะฮะนะแล้วเสมอกันหมดเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับโอ้พอใจไหมพ่อ
เขาพอใจครับ
พอใจนะ
พอใจครับ
ครับผมเอ่ออันนี้ฉีดไปกี่รอบ
สองรอบครับ
สองรอบทีแรกที่มาแนะนำนี่เชื่อไหมว่ามันจะได้ผลประโยชน์นี้
ครับ มาฮอก็บอกเคยใจเนาะกับเบอร์ใจสมนี่ผมจะดีดีใจอยู่ตัว
ครับ ครับ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งคือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่อยากลอง
ทำคือครับ ไม่ละไม่ละ อยากลองครับอยากลอง
แต่ลองออกมาแล้วเป็นอย่างนี้
ผลอย่างนี้ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
ครับผมวันนี้ฝากอะไรถึงคนที่ดูที่ปลูกข้าวอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือพืชชนิดไหนก็ตามครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์แอมโกแล้วดียังไงครับ
ตรงดีแต่ผมว่าตรงดีอ่ะผมต้องนี่ไปหน้าหน้าปางหน้าหน้าหน้าฝนนะเข้าฝนเนาะผมจะเอาตัวเนี้ยเนี่ยน้ำเขาเอกอ่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้หันอย่างอี้ไรเอกอ่ะ
ใช่ครับวันนี้วันนี้ประจักษ์มาอันนี้ประจักษ์เลยเนาะ
เนี่ยเป็นหน้าปัง ครับครับ
ครับผมว่าวันนี้มันออกผลผลิตยังไงดียังไงมันที่อยู่ในตรงนี้แล้วเนาะ
ครับครับครับ
ครับวันนี้พืชมันโกหกเราไม่ได้เนาะ
ครับครับครับ
ครับครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
มันเลี่ยนกันมันนี่มันเสมอกันดีครับ
ใช่เนื้อดูครับพี่พี่น้องครับแปลนดูครับผมอันนี้ใช่หมดเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่ละครับเจ็ดไหลอ่ะ
ฝั่งโน้นก็ใช่ใช่ไหม
ไปที่ห้างนี่ครับ
เออไปถึงห้างห้างเล็กไปถึงห้างนี่ก็ถึงนู่นเลยเนาะ
ที่ห้างครับ คุณละขึ้นมาคุณ
ถึงเขียวๆนู่นนะ
มันถึงเนี่ยถึงที่ไปย่าเนี่ยไปย่าเนี่ย
อ๋อถึงถึง อ๋อป่าหญ้าตรงนี้นะ
ครับเนี่ย
อ๋อ
เจ็ดไหลครับ
ครับผมโอ้โหสวยมากครับเยี่ยมเลย
ปุ่นปุ่นแปดไหล
ครับนู่นอีกแปดไร่
ครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวใช้ต่อไปไหมพ่ออย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ครับครับ อืม
ผมไปรีบหน้าหน้า
อ่าแล้วตอนนี้จะลงขิงด้วย
ครับครับหลงทิ้งครับ
เลยจะใช้กับขิงด้วยใช่ไหมครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็อ่าถือว่าเยี่ยมไหมครับพ่อ
ครับครับ ดูแปลงนี้นะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยนะ ครับผมก็ต้องขอบคุณ
ลอง ครับครับ
พ่อยกมากๆนะครับที่ให้เราเข้ามาดูแปลง
ครับครับ ครับครับ
นานะครับผมนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ไปผมจะ เอาต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวจะฉีดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับยังไงตอนที่
ครับตอนตอนตอนเร่งเต็งนะครับครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีคัรับ
ครับครับครับ โอเคครับ คร บครับ